เรื่องวันเถลิงศก เถลิงศกก็คือพ้นศกหนึ่งไปเข้าสู่ศกใหม่ ไปเข้าสู่ศกใหม่ก็ไปรับใหม่ก็ไปว่ากันใหม่ ทำอะไรที่มันใหม่ๆทำชีวิตใหม่ ให้มันได้เรื่องที่ใหม่ๆได้ความรู้ใหม่ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ เราก็ ต้องศึกษาดูให้ดีว่า สิ่งใหม่ที่จะได้นั้นมันก่อให้เกิดคุณสักเท่าไหร่เกิดประโยชน์สักเท่าไหร่ ไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ตัว แต่ประโยชน์นั้น ต้องไม่ทำลายคนอื่น ไม่แย่งประโยชน์คนอื่น เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยมันเกิดประโยชน์แก่ตนเองและก็คนอื่น ทั้งหลายทั้งปวงนะ คนอื่นไม่ต้องหวาดระแวงเรา ว่าเราเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ทำนั่นทำนี้ วันนี้เดินผ่านมาแล้วก็อย่าไว้ใจนะมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ เราไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างนั้น ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ คนอื่น และไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเอง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนในครอบครัวญาติพี่น้อง อันนี้เป็นสิ่งที่ ดีและควรทำนะต้อง นึกอยู่ให้ได้ว่าถ้าสิ่งใดที่เราทำมาแล้ว ใน อดีตนะ เอากันว่าในปีก่อนนะ ถึงวันนี้เรา ปรับจิตปรับใจ ปรับทัศนคติใหม่ ว่าเลิกเนี่ย เคยเห็นคนเลิกได้นะ แต่เมื่อก่อนนี่มัน อันนี้ก็ ว่ากัน ตามที่เห็นนะ วัยรุ่นนักเลงเนี่ยกวนเพื่อนมากเลย แต่ว่าอยู่ไปอยู่มานี่เพื่อน ค่อนข้างจะรำคาญนะเนี่ย เห็นหน้าแล้วก็ไม่อยากคบไม่อยากเข้าใกล้ แต่อยู่มาวันหนึ่ง ทั้งๆที่เกเรอย่างนั้นก็จับไปแต่งงาน พอมีครอบครัวโอ้เขาเรียบร้อย จะเป็นเพราะ แม่บ้านที่ได้แต่งงานนะควบคุมอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่เขารับผิดชอบ ทำมาหากิน เป็นที่ชื่นชมของคนในหมู่บ้านนะ นี่ก็มีนะ